สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เอก มิวสิคคอมก็จะพาท่านผู้ชมไปไหว้พระเขี้ยวแก้วที่สนามหลวงนะครับ พระเขี้ยวแก้วมาถึงประเทศไทยพร้อมเปิดให้สักการะ ตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ บรรยากาศในการไปกราบไหว้สักการะพระเขี้ยวแก้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวท่านผู้ชมตามมาดูด้วยกันนะครับ เชิญครับ ตอนนี้เราก็มาถึงสนามหลวงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปหาที่จอดรถที่สนามหลวงนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีที่จอดไหมครับ สรุปแล้วที่จอดรถในสนามหลวงเต็มนะครับ เจ้าหน้าที่เลยให้เราไปจอดที่วัดมหาธาตุนะครับสำหรับที่จอดรถในวัดมหาธาตุนะครับ เราต้องเสียค่าจอดชั่วโมงละยี่สิบบาทนะครับ
ไปไหว้พระเขี้ยวแก้วกัน <laughs> ที่สนามหลวง
เนื่องจากที่จอดรถในสนามหลวงมันเต็มนะครับ เราเลยมาจอดที่วัดมหาธาตุนะครับ ตอนนี้เราก็จอดรถเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะเดินออกจากวัดไปที่สนามหลวงนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในวัดมหาธาตุนะครับ เราเดินออกมาก็จะมีตั้งแผงขายสินค้ากันนะครับ สอบถามเจ้าหน้าที่บอกว่าประตูทางเข้าไหว้พระเขี้ยวแก้วอยู่ฝั่งศาลหลักเมืองนะครับ เราต้องเดินอ้อมไปฝั่งศาลหลักเมืองนะครับ ประตูทางเข้าอยู่ทางโน้นครับ
ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศที่ ท้องสนามหลวงหน้าวัดพระแก้วนะครับ ช่วงเวลาหกโมงเย็นนะครับ
ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปฝั่งศาลหลักเมืองนะครับ หน้ากระทรวงกลาโหมนะครับ ประตูทางเข้าอยู่ทางโน้น ไหนๆเราก็เดินมาถึงศาลหลักเมืองแล้วนะครับ เราก็เข้าไปกราบไหว้ศาลหลักเมืองก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปไหว้พระเขี้ยวแก้วนะครับ พอเราเดินมาถึงศาลหลักเมืองนะครับ เจ้าหน้าที่ก็บอกให้เราไปกราบไหว้พระก่อนนะครับ ก่อนจะไปไหว้ศาลหลักเมืองนะครับ พอเราไหว้เสร็จนะครับ ก็จะให้เราผูกผ้าสามสีที่ศาลหลักเมืองจำลองนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราไปเติมน้ำมันตะเกียงนะครับ
การเติมน้ำมันในวันเกิดของเรานั้นมีเพียงวันเดียว วันเกิดของเรานั้นมีเพียงวันเดียว ตั้งที่อธิษฐานแล้วแต่ไม่หมดตัวเพราะวันเกิดของเรานั้นมีเพียง ตั้งที่อธิษฐานแล้วแต่ไม่หมดตัวเพราะ
หลังจากเราเติมน้ำมันตะเกียงเสร็จนะครับ ก็จะให้เรามาไหว้พระก่อนนะครับ
ไหว้พระเติมน้ำมันตะเกียงเสร็จแล้วครับ ก็จะเข้ามาไหว้ศาลหลักเมืองนะครับ
ตอนนี้เราก็ไหว้ศาลหลักเมืองเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะเดินออกไปข้ามถนนไปที่สนามหลวงนะครับ เพื่อจะข้ามไปเข้าไปกราบไหว้พระเขี้ยวแก้วในสนามหลวงนะครับ เราก็จะมารอข้ามถนนตรงหน้ากระทรวงกลาโหมนะครับ
วันนี้ก็ มาไหว้วัดพระแก้วนะครับ ที่พระแก้วมรกตแต่มาไม่ทันครับ จะมาไหว้ พระเขี้ยวแก้วนะครับ ที่สนามหลวงนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้ากระทรวงกลาโหมนะครับ ก็รอจะข้ามไปฝั่ง ที่วัดพระเขี้ยวแก้วอยู่นะครับ เดี๋ยวไปกราบ นี่นะครับ บรรยากาศยามเย็นๆนะครับ
ระหว่างรอข้ามถนนนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมชมบรรยากาศวัดพระแก้ว ช่วงเวลาตะวันตกดินนะครับ หัวค่ำนะครับ
เราก็เดินข้ามถนนมาแล้วครับ เดี๋ยวจะไปที่ สนามหลวงนะครับ แล้วก็ไปไหว้พระเขี้ยวแก้วกันนะครับ
ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปที่ประตูทางเข้านะครับ ประตูทางเข้าก็มีทางเดียวนะครับ อยู่ฝั่งศาลหลักเมืองนะครับ ก่อนจะเข้าไปเจ้าหน้าที่บอกเราให้เตรียมบัตรประชาชนเลยนะครับ ถ้าใครไม่มีก็เอารูปถ่ายก็ได้นะครับ หรือก็ให้ครอบครัวรับรองครับ
ครับ บรรยากาศในการจะเดินเข้าไปไหว้พระเขี้ยวแก้วนะครับ
เข้าได้เลยครับด้านหน้ามีสามช่องทางเดินเข้าได้ทุกช่องนะครับด้านหน้ามีสามช่องทางเดินเข้าได้ทุกช่องเลยนะครับถอดหมวกถอดแมสและตามออกก่อนนะครับเตรียมบัตรประชาชนให้พร้อมนะครับท่านใดไม่มีบัตรตัวจริงมาใช้เป็นภาพถ่ายบัตรและไทยดีได้นะครับหากมากับครอบครัวนะครับสามารถใช้บัตรครอบครัวนะครับยืนยันตัวตนแทนได้นะครับนะครับท่านเลยนะครับ รบกวนถ่ายรูปของฝากของท่านไว้ด้วยนะครับจุดวางฝากของจะอยู่ด้านข้างเต็นท์สีน้ำเงินนะครับเป็นต้นไม้นะครับมีโต๊ะวางฝากของอยู่นะครับรบกวนถ่ายรูปของท่านไว้ด้วยนะครับเตรียมบัตรประชาชนเอกสารยืนยันตัวตนให้พร้อมนะครับ ด้านหน้ามีสามช่องทางนะครับแบ่งเข้าได้เลยนะครับมีสามช่องเดินเข้าได้ทุกช่องนะครับด้านหน้ามีสามช่องทางเดินเข้าได้ทุกช่องเลยนะครับ
ก่อนจะเข้าไปเราต้องเดินผ่านเครื่องสแกนนะครับ แล้วก็โชว์บัตรประชาชนให้กล้องดูด้วยนะครับ พอผ่านเข้ามาแล้วนะครับ เราก็มารับดอกไม้ แล้วก็บทสวดมนต์นะครับ กับเจ้าหน้าที่เขานะครับ
ครับ ครับ ครับตอนนี้ก็เดินเข้ามาแล้วครับ ก็เดินเข้ามาข้างในแล้วนะครับ มาไหว้พระเขี้ยวแก้วนะครับ
พอผ่านเข้ามานะครับ เราก็จะได้รับดอกไม้หนึ่งดอก แล้วก็บทสวดมนต์หนึ่งแผ่นนะครับ
ครับ
ประชาชนทุกท่านเลยนะครับ เข้าร่วมกิจกรรม สวดมนต์ข้ามปี ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ ในวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พศ
พอเข้ามาครั้งแรกเราก็งงนิดนึงนะครับ ก็ตั้งหลักนิดนึงนะครับ ว่าเราจะเริ่มจากจุดไหนก่อนนะครับ จุดแรกที่เราจะไปก็คือไปเวียนเทียนรอบ พระเขี้ยวแก้วสามรอบก่อนนะครับ สังเกตดูว่าคนส่วนใหญ่ก็ไปเวียนเทียนรอบพระเขี้ยวแก้วกันอยู่นะครับ ส่วนคนที่เดินไม่ไหวก็นั่งนั่งสวดมนต์ภาวนาอยู่ที่สนามหญ้ากันนะครับ จากที่เรายืนมองอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ไม่สามารถเข้าไปกราบไหว้ใกล้ๆได้นะครับ เพราะบริเวณรอบๆฐานมณฑปพระเขี้ยวแก้วจะเป็นพระสงฆ์เดินเวียนเทียนนะครับ บริเวณรอบๆฐานมณฑป พระเขี้ยวแก้วก็จะจัดสวนดอกไม้จัดไฟแสงสีไว้สวยงามมากครับ หลังจากเราตั้งหลักกันได้นะครับ ตอนนี้ก็จะเข้าไปเวียนเทียน ร่วมกับพี่น้องประชาชนที่มาเวียนเทียนกันอยู่นะครับ สำหรับวันนี้ที่เรามาก็มีผู้คนมากราบไหว้พระเกี้ยวแก้วกันเยอะนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเวียนเทียนกันอยู่ส่วนใหญ่นะครับ
ไป
ระหว่างที่เราเดินเวียนเทียนนะครับ เราก็ต้องสวดมนต์ไปด้วยนะครับ บทสวดมนต์ก็อยู่ที่ใบที่เขาให้มานะครับ
แล้วมันจะดึกไป
บริเวณรอบๆฐานเขาเรียกอะไรนะมณฑปใช่ไหมครับ จะเป็นที่พระสงฆ์เดินเวียนเทียนเท่านั้นนะครับ ประชาชนทั่วไปไม่สามารถขึ้นไปข้างบนได้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ผู้คนก็เลยมากราบไหว้พระเกี้ยวแก้วกันเยอะนะครับ วันนี้ มากราบไหว้ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองนะครับ ก่อนปีใหม่นะครับ
ครับแล้วนี้ก็มาเดิน เวียนเทียนไหว้พระ เขี้ยวแก้วนะครับ เราต้องเดินเวียนเทียนรอบ พระเขี้ยวแก้วสามรอบนะครับ เดินไปแล้วก็สวดมนต์ไปด้วยนะครับ มันมีใบสวดมนต์ให้
สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่มากราบไหว้พระเขี้ยวแก้วนะครับ ยังพอมีเวลานะครับ ก็จะหมดเขตวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เนื่องจากเราไม่สามารถเข้าไปชมบารมีของพระเขี้ยวแก้วแบบใกล้ๆได้นะครับ เราก็ต้องใช้เทคโนโลยีนะครับ ในการซูมเข้าไปดูครับ
เราไปอยู่ข้างในหน่อยดิพ่อ ไปอยู่ตรงแถบในหน่อย
โอ้ยลึกไปอยู่นี่แหละ อยู่นี่แหละ ตรงนี้แหละ
ตรงนั้นน่ะสวย
ทำเลดีแล้ว
ครับตอนนี้ก็เดินมาครบสามรอบแล้วครับ เดี๋ยวเราก็ ไป ไหว้อยู่ตรงข้างหน้านะครับ
ครับตอนนี้เราก็เวียนเทียนรอบพระเขี้ยวแก้วครบสามรอบแล้วครับเดี๋ยวก็จะพาท่านผู้ชมชมบรรยากาศรอบๆมณฑปพระเขี้ยวแก้วนิดนึงนะครับเขาจัดได้สวยงามมากครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับมณฑปของพระเขี้ยวแก้วนะครับก็จะมีไฟแสงสีนะครับแล้วก็ ดอกไม้นะครับจัดไว้สวยงามมากครับ
โอเค
หน้าเลยนะ เต็มหน้าเลย เดี๋ยวให้พี่เขาถ่าย
จนจะเดินทางกลับเราค่อยไปนั่ง
หลังจากพาท่านผู้ชมชมบรรยากาศรอบๆมณฑปพระเขี้ยวแก้วเสร็จแล้วครับตอนนี้ก็ได้เวลาจะเดินทางกลับแล้วครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ยังไม่ได้มากราบไหว้พระเขี้ยวแก้วนะครับ ยังพอมีเวลานะครับก็จะหมดเขตวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ตอนนี้เราก็จะเดินข้ามถนนไป ที่จอดรถวัดมหาธาตุนะครับ พอข้ามมาทางฝั่งวัดมหาธาตุนะครับ ก็จะมีร้านค้านะครับ ตั้งแผงขาย อาหารแล้วก็น้ำดื่มนะครับ ตอนนี้ก็คอแห้งแล้วครับ
เดินมาจะคอแห้งนะครับตอนนี้ หาชามะนาวกินแล้วหน่อย คอแห้งแล้ว
หลังจากที่เราดื่มน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พอเดินเข้ามาภายในวัดมหาธาตุนะครับ เราก็มาร่วมทำบุญกับทางวัดมหาธาตุนิดนึงนะครับ ก็ถวายพระไตรก่อนครับ
แห่งพระอนุพยัญชนะแปดสิบประการ ด้วยอานุภาพ แห่งมงคลหนึ่งร้อยแปดประการ ด้วยอานุภาพ แห่งสัพพันธรังสีหกประการ พระปรมัตถบารมีสิบประการ ด้วยอานุภาพ แห่งพระญาณุภาพ แห่งพระปริทั้งปวง สาวกสังโฆ ยะติ ด้วยความเป็นอยู่ถึงหนึ่งร้อยปี ตลอดกาลทุกเมื่อ แห่งพระผู้จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์บุญกุศลนี้แผ่ไปให้
หลังจากเราร่วมทำบุญกับทางวัดมหาธาตุเสร็จแล้วครับ ก็จะได้เดินทางกลับแล้วครับตอนนี้
ครับก็มีหนังกลางแปลงด้วยนะครับ ภายในวัดก็มีหนังกลางแปลงนะครับ
จะผลักไสข้าอีกไหม
นานแล้วครับไม่ได้ดูหนังกลางแปลงนะครับ
หัวใจข้าไงจะต้องการอะไร มากเลยวันนี้
ข้าชอบม้าของ
ยกให้ทั้งฝากเลย
กับเสื้อผ้าของท่าน
นักรบหญิง โม้ต่อหน้าม้ามันไม่ดีนะ จะเล่นอะไรกันนะหญิง
ครับเป็นยังไงบ้างครับหลังจากเอกมิวสิคคอมพาท่านผู้ชมมากราบไหว้พระเขี้ยวแก้วที่ท้องสนามหลวงท่านผู้ชมเห็นบรรยากาศแล้วอยากมากราบไหว้ไหมครับถ้าท่านผู้ชมจะมาก็ตอนนี้ยังทันนะครับหมดเขตวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก่อนจากกันคืนนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เอกมิวสิคคอมได้ทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ครับ